สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ แม่เหมียวนะคะมีวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกพลับพลึงสีชมพูมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะ แม่เหมียวนะคะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2ค่ะจำนวน 4 เส้นนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ 32 เซนติเมตรค่ะ ตัดทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงปลายริบบิ้นทั้ง 4 เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดลงไปนะคะ ให้ได้ความยาว 9 เซนติเมตรครึ่งค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้วางลงไปนะคะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่ 1 เป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมาเราจับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องนะคะ เส้นที่ 2 ค่ะ เอามาคล้องเส้นที่ 1 ลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนนะคะ เส้นต่อมาจับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องเส้นที่ 2 ค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายค่ะ จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่ 1 มาค่ะ กางออกนะคะ รวบปลายหางของเส้นที่ 3 ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายสอดมานะคะ ทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านนะคะ ริบบิ้นจากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวาสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมานะคะ ทางขวาค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านนะคะ ริบบิ้นจากด้านบนนะคะเนี่ยค่ะ เส้นจากด้านบนพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ หลังจากนั้นบิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ จับริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือนะคะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ แล้วเราก็ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวานะคะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ แล้วเราก็ดึงเส้นริบบิ้นออกมานะคะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ จับริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวานะคะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ แล้วเราก็ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวนะคะจะเริ่มเส้นที่อยู่จากทางซ้าย เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ เราจับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนของเส้นนะคะ แล้วเราก็พับกลับลงมานะคะ ด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางนะคะ บิดปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานหรือใต้ล่างเส้นนี้นะคะ ปลายริบบิ้นเราจะทะลุออกข้างล่างค่ะ ดึงออกมานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นให้หันไปทางซ้ายค่ะ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานหรือใต้ล่างเส้นนี้นะคะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งหมุนฐานริบบิ้นให้หันไปทางซ้ายค่ะ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือนะคะ หรือว่าเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดเข้าไปด้านในค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง ดึงออกมานะคะ เส้นต่อมาค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นให้หันไปทางซ้ายค่ะ จับปลายริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในนะคะหนึ่งรอบ สอดลงไปที่ฐานค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราพลิกกลับด้านนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราต้องตัดปลายริบบิ้นนะคะ ที่เป็นเส้นสั้นทั้งสี่เส้นออกนะคะ เนี่ยค่ะ ริบบิ้นที่อยู่ด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายค่ะ สอดผ่านมานะคะ ทางขวาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราพลิกกลับด้านมานะคะ ริบบิ้นจากด้านบนค่ะ พาดริบบิ้นจากด้านบนนะคะพาดเฉียงลงมานะคะ ข้างล่างค่ะ หลังจากนั้นจับปลายริบบิ้นนะคะ มาทางซ้ายค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปนะคะ ตรงกลางนะคะของกลีบดอกทั้งสองอันนี้นะคะ สอดไปตรงกลางเลยค่ะ ปลายริบบิ้นจะทะลุออกด้านล่างดึงออกมาค่ะ นี่นะคะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้นะคะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ จับริบบิ้นนะคะพาดขึ้นมาด้านบนเฉียงลงมานะคะ ด้านล่างค่ะ หลังจากนั้นจับปลายริบบิ้นกลับมาทางซ้าย ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดเข้าไปตรงกลางนะคะ ระหว่างสองกลีบดอกเนี้ยค่ะ ตรงกลางนะคะ ค่ะ แล้วก็ดึงออกมานะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ เส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบน จับพาดปลายริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาด้านบนเฉียงลงมานะคะ ด้านล่างค่ะ นำปลายริบบิ้นกลับไปทางซ้าย ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดตรงกลางนะคะ ระหว่างสองกลีบดอกนี้ค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ เส้นที่อยู่ด้านบน จับเส้นริบบิ้นขึ้นมาด้านบนนะคะ พาดเฉียงลงมานะคะ ด้านล่าง จับปลายริบบิ้นไปกลับไปทางซ้าย ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ พลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านมานะคะ ทางขวาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ